เพจผู้แปลตามภาพเลยนะครับ สามารถไปกดเพจของผู้แปลหรือสนับสนุนโดเนทผู้แปลได้เลยนะครับ แล้วก็ลิงก์เว็บอ่านอยู่ด้านล่างนะครับ ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับ ที่เหลือก็แค่ดูดฝุ่นจู่ๆก็จะมาหาฉันในรอบเจ็ดปียายอาโกริมีธุระอะไรกันนะ ถึงได้มาหาฉัน เมื่อก่อนยังเป็นเด็กตัวกระเปียบอยู่เลย ตอนนี้เป็นเด็กมปลายซะแล้วสินะ ฉันจำได้ว่าเมื่อก่อนเธอยังเป็นแบบนี้อยู่เลย หวังว่าจะไม่มีข่าวลืออะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะ เอ๊ะ อาโกริ อามาเนะยูยะคุงได้โปรดช่วยรับฉันไปเป็นภรรยาของคุณด้วยเถอะค่ะ ฮะ ไม่กี่วันก่อน วันนี้ฉันก็ขึ้นรถไฟเที่ยวสุดท้ายอีกแล้ว หัวหน้าก็บอกว่าฉันดูเหนื่อยๆ สงสัยฉันจะเข้าสู่วิกฤตแล้วจริงๆหืมสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะครับ ในที่สุดนายก็รับฉันสักทีนะ นายควรจะติดต่อมาหาฉันบ่อยๆนะ แล้วการใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยหรือเปล่านะ หรือพวกอาหารการกินเป็นยังไงบ้าง ครับครับ แล้วมีธุระอะไรกันเหรออ่ะจริงสิ ลูกจ๋ายังจำอาโกริจังได้หรือไม่นะ อ๋อ ยังจำได้สิครับ ดูเหมือนว่าเธอจะไปที่บ้านของลูกในวันอาทิตย์หน้านะ เอ๊ะ ไม่กระทันหันไปหน่อยหรอครับ คุณย่าเรียกแล้วว่า เดี๋ยวไว้ติดต่อใหม่นะ บาย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ และปัจจุบันคือว่าฉันได้ยินผิดอะไรหรือเปล่า ขอฉันได้ยินอีกรอบจะได้ไหม เป็นไปได้ไหมที่พวกเราจะอยู่ด้วยกันก่อนที่จะแต่งงานนะคะ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันได้ยินมาว่าอากุริจะมา คุณยูยะคุง คุณไม่ดูซีดไปหน่อยหรอคะ เอ๊ะ เธอเห็นเป็นแบบนั้นเหรอ เดี๋ยวสิ ไม่ใช่เรื่องนั้นสิ ยังไงก็ตามฉันนะอยากจะอาศัยอยู่ด้วยกันกับยูยะคุงนะคะ มีปัญหาในการมองจริงๆใจเย็นๆเข้าไว้สิตัวเรา ต่อให้เรารู้จักกันนานแค่ไหนก็เถอะ แต่จะให้ฉันอยู่กับสาว เจ เค และคุณลุงมาอยู่แบบนี้ในบ้านหลังเดียวกันมันไม่ได้นะ แล้วก็เรื่องพวกนี้มันกระทันหันเกินไป เจ็ดปีฉันรอมาโดยตลอดเลยค่ะ คุณลืมมันไปแล้วหรือยังไงคะ เฮ้ เออขอโทษนะ ช่วยบอกฉันหน่อยจะได้ไหมว่าเรื่องอะไรนะ คุณจำตอนที่ฉันจะย้ายบ้านจะได้ไหมคะอะรู้สึกว่าอาโกริอย่าร้องไห้ไปเลยสิอาโกริ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้เจอกันซะหน่อยนี่ค่ะ เก่งมากเก่งมาก แค่ครั้งเดียวหนูขอเห็นแก่ตัวจะได้ไหมคะอ่ะอะไรล่ะ หนูน่าชอบยูยะคุงค่ะ เพราะฉะนั้น ช่วยแต่งงานกับหนูด้วยเถอะค่ะ ขอบคุณที่บอกความรู้สึกนะอาโกริให้ฉันรู้นะ หากอาโกริโตขึ้นแล้วก็คงจะชอบฉันอยู่แล้วก็ เมื่อถึงตอนนั้นเราแต่งงานกันเถอะอะจริงๆ ใช่ไหมล่ะคะอ่ะจริงสิ ฉันสัญญาอะ ตัวฉันเมื่อก่อนนี่ดันพูดอะไรสุดยอดไปซะได้ คุณยังจำการมั่นของพวกเราได้ใช่ไหมล่ะคะ เออ ตอนนั้นความรู้สึกของเธอก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงหรอ ค่ะ ฉันน่ะชอบยูยะคุงอยู่นะคะ เอออือหือ ฉันโคตรมีความสุขเลย แต่ว่าคำสารภาพในครั้งนั้นเป็นรักแรกของอาโกริที่แสนหวานและขมขื่นและนั่นควรจะเป็นจุดจบแล้วแต่มันเป็นคำมั่นสัญญาในอดีตที่ว่าเราจะแต่งงานกันงั้นเหรอเราคุยเอาไว้อย่างนั้นแต่ว่ามันก็เป็นเวลามาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วแล้วนะจากคุณแม่ของฉันนะคะคุณแม่เดี๋ยวโกกซังจะหยุดเธอได้ไหมนะแต่จะให้มาแต่งงานกับมนุษย์เงินเดือนสุดแสนจะน่าเบื่อมันออกจะงั้นฉันขอคุยด้วยได้ไหมค่ะอะอะไรอยู่ยะคุงไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ คือว่าฉันขอฝากอาโกริไว้กับนายหน่อยจะได้ไหมไม่ไหวสินะเออคือมันออกจะเกินไปหน่อยสำหรับผมนะครับฉันน่าหลังจากนี้จะต้องไปทำงานที่ต่างประเทศน่ะเอ๊ะต่างประเทศเหรอครับใช่แล้วล่ะที่ออสเตรเลียน่ะจะให้ฉันทิ้งอาโกริไว้อยู่คนเดียวมันก็น่าจะเป็นห่วงอยู่ใช่ไหมล่ะเรื่องนั้นก็ใช่ครับดังนั้นถ้าอาโกริอยู่กับยูยะคุงฉันก็รู้สึกหายห่วงแล้วล่ะแถมนายยังคอยช่วยเหลืออาโกริให้ฉันอยู่ตลอดเลย คุณน่ะจะมีความไว้วางใจในตัวผมมากเกินไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ผ่านมานานแล้วนะครับผมเป็นพนักงานเงินเดือนนะครับในทางสังคมแล้วอยู่ด้วยกันแบบนี้มันไม่ดีนะครับจุดตรงนั้นน่ะเออก็เออเรียกให้ว่าเป็นคู่มั่นไงคู่คู่มั่นอ๋อฉันพอจะรู้เรื่องราวแล้วอาโกริต้องการที่จะทำตามสัญญาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วฉันเห็นด้วยนะกับเรียวโกกซังที่ไม่อยากจะทิ้งลูกสาวไว้เพียงลำพังดังนั้นเธอจึงสรุปได้ว่าให้อาโกริอาศัยอยู่กับฉันคู่มั่นให้อยู่คนเดียวเป็นห่วงรับเคราะห์ผมพอจะเข้าใจสถานการณ์แล้วแต่ว่าฉันไม่ต้องการให้เด็กคนนี้โตมาแล้วรู้สึกเหงาในบ้านที่มีแค่แม่เลี้ยงเดี่ยวอีกต่อไปแล้วเธอเป็นลูกสาวที่มีค่าเพียงคนเดียวสำหรับฉันเพราะงั้นเธอช่วยดูแลลูกสาวของฉันหน่อยจะได้ไหม ฉันมัวแต่กังวลในเรื่องอื่นมากเกินไปจนไม่นึกถึงความรู้สึกของอาโกริเลยถ้าหากฉันสามารถคลายความเหงาให้อาโกริได้แล้วล่ะก็ให้ผมได้ดูแลอาโกริในฐานะผู้ปกครองด้วยเถอะครับมาอาศัยอยู่ด้วยทันกันเถอะนะ จริงเหรอคะจริงสิฉันตัดสินใจแล้วขอบคุณมากๆที่รับฟังคำขอร้องที่กระทันหันแบบนี้นะฉันขอฝากลูกสาวของฉันด้วยนะครับเอ่อช่วยฟังหน่อยนะเด็กคนนี้น่ะฝึกฝนการมาเป็นเจ้าสาวมาโดยตลอดคุณแม่คะนั่นเป็นความลับนะมันเป็นความฝันของลูกสาวที่จะได้อยู่กับยูยะคุงใช่ไหมล่ะก็บอกว่าฉันก็บอกไปแล้วไงนะว่าฉันจะอยู่ในฐานะผู้ปกครองนะงั้นหลังจากนี้เชิญหนุ่มสาวคุยกันต่อได้ตามสบายเลยนะอะ เอ่อจะว่าไปฉันมีชาอยู่นี่เธออยากจะดื่มไหมล่ะอ่ะจริงๆแล้วฉันก็รู้สึกคอแห้งอยู่พอดีเลยค่ะขอรับไว้ด้วยความยินดีด้วยนะคะ ขอโทษนะฉันลืมว่ามันหมดแล้วนะอ่ะไม่ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอโทษที่ให้รอจะดื่มแล้วนะคะอืมจำได้ว่าเธอชอบรสชาตินี้ใช่ไหมล่ะค่ะชอบที่สุดเลยค่ะอึ ดีจริงๆที่เธอชอบอ้าใจของฉันมันเต้นแล้วมีอะไรเหรอทำไมถึงยิ้มแบบนั้นอ่ะไม่ค่ะได้เจอกับยูยะคุงและสามารถอาศัยอยู่ร่วมกันกับยูยะคุงได้ทั้งยังจำรสชาติของชาที่ฉันชอบได้ด้วยมันทำให้ฉันมีความสุขทุกอย่างเลยค่ะแม้จะโตแล้วแต่ก็ยังเหมือนเด็กน้อยในตอนนั้นสินะทำให้ฉันไม่สามารถปล่อยเธอให้อยู่ตัวลำพังได้เลยคือว่า ฉันต่อจากนี้ฉันจะบริการทุกอย่างให้ยูยะคุงเองค่ะ ฮะ เอ๊ะ ฮะ ทั้งงานบ้านและการทำอาหารฉันเรียนรู้มามากมายเลยล่ะคะน่าน่าพึ่งพาได้จริงๆนะ เงยหน้าขึ้นเถอะ นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่หรอคะ เพราะว่าคุณเป็นคู่หมั้นของฉันยังไงล่ะคะ ผู้ปกครองต่างหากเฟ้ยจะฉันแค่บอกว่าฉันจะอยู่ในฐานะผู้ปกครองเท่านั้นเองนะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ฉันรู้ คงเข้าใจแล้วสินะ ผู้ปกครองใช่ไหมล่ะคะ แค่ในตอนนี้ เธอไม่เข้าใจอย่างแน่นอน เพราะแบบนี้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์เงินเดือนไม่เอาไหนกับสาวม.ปลายจึงเริ่มต้นขึ้น ขอฝากตัวอีกครั้งด้วยนะคะ ยูยะคุง ทางนี้ก็เช่นกันนะอาโกริรู้สึกกังวลนิดๆแฮะ เออ วันนี้สี่ทุ่มนะเป็นเวลาที่ดีจังเลยนะ อีกนิดเดียวงานก็ใกล้เสร็จอ้าอะไรกันเนี่ย จิซุรุฟัง นายนี่ยังมีปฏิกิริยาที่ตอบสนองดีเหมือนเคยเลยนะ กรุณาเอาไว้ทำกับแฟนเถอะครับ หืม เออไม่มีอะไรหรอกครับอ่ะแต่ก็นะ นั่นสินะ งานมันไม่หนักไปหน่อยหรอ นายในตอนนี้นะดูเหมือนคุณลุงที่ใกล้จะสุขีเลยนะ คุณลุงเลยเหรอเนี่ย กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับค่ะ ติ้งตอง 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 ใครฟ้าอ่ะครับ สวัสดีตอนเย็นค่ะ เออสวัสดีตอนเย็น ตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะมาดูแลคุณค่ะ หรือว่าคุณจะเพิ่งตื่นเหรอคะ คงจะหลับสบายน่าดูสินะคะ เออมันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ หนวดเคราเฟิร์มหงอนขึ้น ชุดนอน แต่ดูท่าทางแบบนั้นคุณเพิ่งจะตื่นนะคะ ฟังนะคะ อันดับแรกยูยะคุงช่วยไปล้างหน้าก่อนนะคะ จากนั้นก็โกนหนวดโกนเคราได้โปรดเปลี่ยนนิสัยการนอนของคุณด้วยค่ะ และสวมเสื้อผ้าที่ขยับตัวได้สบายด้วยนะคะ เธอเป็นแม่ฉันหรือไงกัน เออยังยังไงก็เข้ามาข้างในก่อนเธอ อ่ะค่ะ ขอรบกวนหน่อยนะคะ เธอไม่จำเป็นที่ต้องทางการหรือห่างเหินแบบนั้นก็ได้นะ ครั้งนี้ฉันมาโดยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ต้องขอโทษที่ทำให้เดือดร้อนด้วยนะคะ เออแต่รักรู้ในตัวเองด้วย มีอะไรหรอคะอ๋อเปล่าละฉันก็แค่คิดว่าถึงเสื้อผ้าของเธอจะดูเรียบร้อย แต่ก็น่ารักดีนะอ่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่มากเลย ฉันคิดว่ามันดูเหมาะกับเธอมากเลยนะ ดูเคลื่อนไหวได้สะดวกด้วย ถึงแม้คุณจะชมฉันแบบนั้น แต่ฉันก็ไม่มีอะไรให้หรอกนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นห้องนี้มันอึดอัดมากเลยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะอ่ะครับ ฉันพูดอะไรแปลกๆออกไปหรือเปล่านะ <laughs> เอ๊ะ ขอโทษที่รอ เสื้อผ้าส่วนตัวของยูยะคุงล่ะ เอ๊ะ ไม่สิ ยูยะคุง นี่มันอะไรกันเหรอคะ ทำไมห้องถึงได้รกแบบนี้กันคะ เอ่อ เมื่อวันก่อนฉันทำความสะอาดแบบคร่าวๆเท่านั้นเองนี่หวะ ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ฉันไม่ได้ทำความสะอาดตั้งแต่วันนั้นเลยนะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็รกเกินไปนะคะ ถ้าคุณไม่ทำความสะอาดอย่างนี้ มันจะไม่ถูกต้องแล้วมันจะไม่ดีนะคะ เอ่อ ไม่มีข้อโต้แย้งครับ ฉันโดนอีกแล้ว แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ต่อจากนี้ไป คือห้องที่ฉันจะมารบกวน ดังนั้นฉันจะวางแผนที่จะทำความสะอาดอยู่แล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นเรามาเก็บกวาดขยะที่เรี่ยราดอยู่ตรงนี้กันก่อนเถอะค่ะ ส่วนนี้คือถุงแยกขยะนะคะ อยู่ตรงนี้เลย เออเข้าใจแล้ว ถือว่ายูยะคุงแยกขวดพลาสติกไม่เป็นหรอคะอ่ะฉันทำเป็นน่ะ แบบนี้ใช่ไหมล่ะ จุดมองฉันด้วยสายตาที่น่าสงสัยที่เธอ เก่งมากเก่งมากค่ะ อย่ามาทำฉันเป็นเด็กนะเฟ้ย มือหยุดแล้วนะคะครับครับอาโกริก็มัวแต่พูดอยู่แท้ๆนะอ่าจะเก่งเกินไปไหมเนี่ย เอ่อ มีอะไรเหรอคะอ่ะเปล่า ฉันก็แค่คิดว่าเธอทำงานเก่งจังเลยนะ นั่นก็เพราะฉันฝึกมาเป็นเจ้าสาวยังไงล่ะคะ หยุดมองฉันด้วยสายตาแบบนี้สักทีเถอะ อยู่ยะคุง อย่างน้อยก็ต้องทำความสะอาดได้เป็นนะคะ อ่า จะพยายามนะ ยูยะคุงเก็บการทำความสะอาดเหรอคะ แทนที่จะว่าเกียรติ ฉันมัวจะหมกมุ่นอยู่กับงาน จนไม่มีเวลาพอแล้วก็ไม่มีกำลังพอที่จะทำงานบ้านเลยนะ แต่ว่าไปครั้งก่อนก็บอกว่ายุ่งอยู่กับงานสินะคะ ถ้างั้นเพื่อที่ยูยะคุงจะได้แข็งแรง ฉันจะดูแลคุณให้เต็มที่เลยค่ะเออ เป็นอะไรหรอคะ นั่นเป็นคำพูดที่พยายาผู้อุทิศตนจะพูดนะเฟ้ย อ๋อ จะใส่ซื่อเกินไปแล้วนะ มาทำกันเถอะค่ะ การทำความสะอาดมันเพิ่งเริ่มต้น ต่อจากนี้ต่างหากล่ะ อืม อยู่ระหว่างการทำความสะอาด ห้องน้ำของฉัน ฉันกำลังทำความสะอาด เสร็จสักที ตั้งแต่ที่มาอยู่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ห้องของฉันสวยได้ขนาดนี้ ขอบคุณสำหรับความพยายามนะคะ ต้องการชาหน่อยไหมล่ะคะ ได้หรอ ค่ะ ขอบคุณนะอาโกริ แค่นี้สบายมากอ่ะเอออันตราย เอ๊ะ เฮ้ย ไม่เป็นอะไรใช่ไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมอาโกริ ได้โปรด ได้โปรดเถอะค่ะ ฉันเออฉันขอโทษนะอาโกริร่างกายของฉันมันขยับไปเองนะ ฉันต้องขอโทษจริงๆ ไม่มีทางที่ฉันจะเกลียดอยู่แล้วนะ แต่ว่า เอ๊ะ เธอพูดอะไรหรือเปล่านะฟุฟุตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันก็มีการหกล้มแบบนี้อยู่บ่อยๆนะคะ ตอนยังเด็กเหรอ ฉันงอแง และมักจะหกล้มและได้บาดเจ็บอยู่ตลอดเวลา ฉันมักจะขอให้ยูยะคุงติดพลาสเตอร์ให้อ่าแต่ว่าไปเธอก็มักจะหกล้มอยู่แบบนี้บ่อยๆนะเนาะ ให้ฉันไล่คาถาเวทมนต์ที่ทำให้เธอเหมือนตอนนั้นเอาไหมล่ะฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านมาเจ็ดปี ถึงรูปลักษณ์ภายนอกของเธอจะเปลี่ยนไปหรือภายในของเธอจะเปลี่ยน แต่ยังไงก็มีสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำที่จะไม่หายจากไปสินะ ของใครสักคน เอ่อ การทำความสะอาดก็เสร็จไปแล้ว ส่วนกระเป๋ากับสัมภาระของเธอก็ยังไม่มาถึงสินะ ดังนั้นพวกเราไปกินข้าวกันเถอะ ออกมาแล้ว เหมือนสุภาษิตที่ว่าไว้ว่าคุณจะสู้ไม่ได้ถ้าเมื่อคุณหิว ดังนั้น ฉันเห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณ ยูยะคุง เอ่อ พูดยาวจังเลยนะ เอ่อ ยูยะคุง นี่คืออะไรหรอคะ ตู้เย็นไง ฉันหมายถึงของที่อยู่ข้างในต่างหากล่ะ ทำไมถึงมันว่างเปล่าแบบนี้อาโกริดูดีๆสิ มีทั้งนมทั้งชา มายองเนสเลยนะ แล้วเนื้อผักกับสัตว์ล่ะคะ ไม่มี แล้วอาหารสำเร็จรูปหรือมิโซะล่ะคะ ไม่มี ไม่อยากจะเชื่อ จะสั่ง เดลิเวอรี่ เอาไหมล่ะ ไม่ค่ะ ของแบบนั้นมันสิ้นเปลืองเกินไป จริงจังจังเลยนะ ปกติอยู่ยะคุงกินอะไรหรอคะ อ่า จากร้านสะดวกซื้อน่ะ ข้าวกล่องไม่ก็บะหมี่ถ้วยน่ะ แบบนั้นคุณจะตายเอาได้นะคะ ขนาดนั้นเลย ช่วยไม่ได้นะคะ พวกเราออกไปซื้อวัตถุดิบกันเถอะ เออแบบนั้นอย่าบอกนะว่า ใช่ค่ะ ฉันจะเป็นคนทำอาหารเองค่ะ ฟังนะคะ หัวหอมไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกหัวนะคะ เพราะงั้นเราต้องเลือกอย่างระมัดระวังนะคะ จริงจังจังเลยนะ ยูยักษ์คุงต่างหากละที่ไม่สนใจอะไรเลย อันดับแรกต้องดูสีผิวก่อนนะคะ ต้องเลือกอันที่สะอาดและไม่มีริ้วรอย ขนาดซื้อของก็ยังสมบูรณ์แบบ งั้นลูกนี้ล่ะ อ่า ลูกนี้เหรอคะ รูปร่างภายนอกอาจจะดูดีหรอก แต่ว่ามันไม่เบาไปหน่อยหรอคะ ยิ่งน้ำหนักมากเท่าไหร่น้ำก็จะมีมากขึ้นและความสดก็จะมากขึ้นด้วยนะคะ เฮ้เวลาเลือกวัตถุดิบนี่เธอมักจะคิดรอบคอบอะไรขนาดนี้เลยสินะ เวลาซื้อของเนี่ยเธอเหมือนทหารผ่านศึกเลยนะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะคะหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่จะฉันจะทำอาหารให้ยูยะคุงกินดังนั้น วันนี้ก็เหมือนกับฉันกำลังเดบิวต์ยังไงล่ะคะ ไอ้งั้นเหรอ งั้นคนอย่างฉันจะเดบิวต์ได้ไหมนะ เดบิวต์ของผู้ชายที่ได้รับการดูแลจากสาวมปลายสินะคะ เออ แบบนั้นฉันก็เหมือนคนแก่เลยนะสิ ขอแสดงความยินดีกับการเดบิวต์ของคุณลุงยูยะซังด้วยนะคะ เอ้ย อย่ามาเหมือทำเหมือนฉันเป็นคนแก่สิ เดี๋ยวนะ จริงสิ นี่ฉันได้รับการดูแลจากสาวมปลาย มีอะไรหรือเปล่าหรอคะ เอ่อ ฉันจะพยายามให้มากขึ้นในฐานะผู้ปกครองนะ เอ๊ะจู่ๆเป็นอะไรไปคะยูยะคุงในตอนนี้ก็พิเศษมากแล้วนะคะ เอ๊ะอาโกริอ่ะใช่อาโกริจริงๆด้วย เอ๊ะรูมิซัง เธอมาซูเปอร์มาร์เก็ตนี้บ่อยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันค่ะ ว่ารูมิซังจะมาในที่แบบนี้ น่าตลกจริงๆ ค่ะ น่าตลกจริงๆเลยนะคะ มีเพื่อนอยู่ด้วยจริงๆด้วยสินะอ่ะขอโทษนะคะที่ตื่นเต้นไปหน่อย ฉันจะแนะนำให้รู้จักค่ะ เธอคนนี้เพื่อนร่วมชั้นของฉัน คานาเบะรูมิซังค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ เอ๊ะอะเอ๊ะหืมอืม ฮะพี่ชายแต่ดูไม่ค่อยเหมือนเลยนะ เอ๊ะ เฮ้ยนี่ โอ้ย่าทั้งสองคนสนิทกันจนน่าสงสัยเลยนะจ๊ะ เอ๊ะ เข้าใจผิดแล้วค่ะ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ แต่งั้นฉันถามยูยะคุงก็ได้ มีความสัมพันธ์กันแบบไหนเหรอคะ ฉันเหรอ อืม นั่นสินะ ถ้าจะให้พูดเป็นรูปเป็นธรรม เข้าใจง่ายก็คงจะเป็นผู้ปกครอง อากุริน่ะเป็นคนสำคัญสำหรับฉันน่ะนะ เดี๋ยวนะ วิธีการพูดแบบนั้นนี่มัน เอ๊ะ เอาจริงเหรอ แฟนที่อายุเยอะกว่าเหรอ อาจจะเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง นั่นสินะ คนที่มีอายุมากกว่าก็ดีเหมือนกันเนาะ แล้วเธอไปเก็บคนแบบนี้มาได้มาจากที่ไหนล่ะ เอ๊ะ เป็นเพื่อนบ้านกันสมัยก่อนนะ เอ๊ะ งั้นก็แปลว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันสินะ เป็นความรู้สึกที่เข้มข้นดีจริงๆนะอาโกริ งั้นเรียกสั้นๆว่าเอโมอิจิละกัน กรุณาจะตั้งชื่อแปลกๆให้ฉันด้วยค่ะ เอ๊ะ ความสัมพันธ์ของฉันกับอาโกริไม่ใช่แบบนั้น อ่ะ เอ๊ะ เป็นงั้นเองเหรอ แล้วทั้งสองคนจูบกันหรือยังคะ เอ๊ะ ไม่ได้ทำอะไรกันเลยค่ะ อ่ะ จากหมาม้านี่ หิวแล้วให้รีบกลับบ้าน เอ๊ะ เมื่อกี้ เรื่องที่พูดเมื่อกี้ อ่ะ ฉันเข้าใจแล้ว อย่าให้เก็บเป็นความลับใช่ไหมล่ะ ยูยะคงฝากอาโกริด้วยนะคะสร้างเป็นคนที่ร่าเริงจังเลยนะ ค่ะ แต่จะว่าไป ทำไมเมื่อกี้ถึงได้พูดแบบนั้นไปหรอคะ เป็นคนสำคัญของฉันน่ะนะ อ่า ฉันแค่พูดออกไปตามใจจริงเท่านั้นแหละ ใจจริง คงจะทำให้เข้าใจผิดสินะ ฉันไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ แต่เพียงว่า แต่อาโกริก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเป็นแฟนกันใช่ไหมล่ะ เรื่องเรื่องนั้น เพราะว่าฉันมีความสุขยังไงล่ะคะ เอ๊ะ เธอพูดอะไรนะ ยังไงก็ตามได้โปรดอย่าพูดอะไรที่ไม่ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ เพราะไม่อยากจะให้คนที่เดือดร้อนก็คือยูยะคุงเองนะคะอ่ะครับสำหรับฉันเอาอีกถือเป็นคนสำคัญมากๆอืมขี้โกงมากเลยค่ะคนบ้า เอ๊ะโกรธงั้นเหรอ ฉันไม่ได้โกรธนะแต่บ้า <laughs> ฉันเริ่มหิวแล้วละสิ เหมือนเด็กเลยนะคะเนี่ย ทานได้เลยนะคะ โอ้ว้าวดูน่าอร่อยจัง ฉันมั่นใจมากเลยค่ะ เชิญทานก่อนที่มันจะเย็นได้เลยนะคะอ่ะทานแล้วนะครับอุ๊ยอร่อยมากเลยงำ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 เพราะดูเหมือนว่าการกินของยูยะคุงจะไม่ค่อยสมบูรณ์ ดังนั้นกรุณาทานผักเยอะๆด้วยนะคะ วิธีของเธอพูดอย่างกับแม่ฉันเลยนะ ฉันเป็นเด็กม.ปลายนะคะ ขอโทษขอโทษ ทักษะการทำความสะอาดของเธอก็น่าทึ่งมากแล้วนะ แต่ทักษะการอาหารของเธอมันก็น่าทึ่งมากเลยเหมือนกัน เพราะฉันอยากจะทำให้ยูยะคุงได้ทานอาหารที่อร่อยๆ ดังนั้นฉันจึงพยายามตั้งใจเรียนการทำอาหารมากเลยนะคะ เอาอีเป็นผู้หญิงที่พิเศษมากจริงๆเลยนะ เพื่อที่จะทำให้ฉันอยู่เคียงข้างเธอ โดยอย่างที่เธอไม่อาย ฉันเองก็จะพยายามให้มากขึ้นนะ ยูยะคุง ฟุฟุ มีซอสติดอยู่นะคะอ่ะขอบคุณนะ แบบนี้ใครกันแน่นะที่เป็นผู้ปกครอง ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ เพราะการได้ดูแลยูยะคุงมันก็ทำให้ฉันมีความสุขมากยังไงล่ะคะ ซับซ้อนจังแฮะ แต่คงจะตกใจมากเลยสินะคะ ที่จู่ๆฉันเข้ามาทักทายและเข้ามาขออยู่ด้วยเลยนะคะ ฉันก็คิดว่ามันเป็นการรบกวนอยู่หรอกนะแต่ อาร์ โอ อี ฉันอาจจะทำอะไรไม่เป็นเรื่องและไม่น่าเชื่อถือก็ได้นะ แต่ตอนนี้ฉันเป็นผู้ปกครองและเป็นครอบครัวของ อาร์ โอ อี แล้วใช่ไหมล่ะ ดังนั้นจงอ้อนฉันให้มากกว่านี้อีกก็ได้นะ เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ต้องการเหรอ ถึงจู่ๆยูยะคุงจะบอกให้ฉันอ้อนได้ตามใจก็เธอแต่เอ่ออย่างเช่นสิ่งที่เธอต้องการล่ะ อืม ไม่มีนะคะ แล้วสิ่งที่เธออยากจะให้ฉันทำล่ะ สิ่งที่อยากจะให้ทำอ่ะ งั้นฉันขออะไรอย่างหนึ่งจะได้ไหมคะ ไหนเราพูดหน่อยสิ ฉันไม่อยากจะให้มีความสัมพันธ์แบบผู้ปกครองที่มากเกินไปนะคะ ฉันอยากจะให้คุณมองฉันว่าเป็นภรรยานะคะ อึก ได้ไหมล่ะคะ ตกลงเข้าใจแล้ว ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ อ่ะ คุณโกหกสินะคะ โกหกแบบนี้ไปเธอคงน่าจะไม่มาอ้อนฉันอีกใช่ไหมล่ะ อ่ะ อยากได้เพิ่มจังเลยอ่ะโธ่เอาอีก ฉันล้างจานเสร็จแล้วนะ เอาอีก อ่ะ พรุ่งนี้ค่อยมาแกะกล่องกันไหม วันนี้มาพักผ่อนกันก่อนเธอน่าสินะคะ พรุ่งนี้ก็หยุดด้วยค่อยมาทำกัน งั้นเอาอีกไปอาบน้ำก่อนนะ เชิญยูยะคุงอาบน้ำก่อนได้เลยค่ะ น้ำร้อนฉันได้เตรียมไว้ตอนทานข้าวเย็นแล้วค่ะ แต่เชิญเข้าไปก่อนได้เลยค่ะ ถ้าเธอว่าอย่างนั้นแล้วก็เอาตามที่เธอบอกกันแล้วกัน ฟูพอคิดย้อนไปแล้ว skill ศรีภรรยาของอาโอริในวันนี้นี่สุดยอดไปเลยฮะ ถึงเห็นจะยิ้มอยู่ตลอดเวลาแต่คงใช้ความพยายามมากเลยสินะนั่นนะ ฉันเองก็ด้วย ฉันต้องพยายามเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถพึ่งพาได้แล้วสิ ขออนุญาตนะคะเหรอ อึ๊ะอ๋ออาโออิ มนุษย์เงินเดือนผู้เหนื่อยล้าจากการทำงานอายุ ยี่สิบสี่ ปี และในตอนนี้ฉันกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์อันยากที่จะลำและในตอนนี้ฉันกำลังเผชิญหน้าสถานการณ์ที่ยากและลำบากอยู่ อันตรายที่มันอันตรายมากๆเลย หากถามว่าอะไรมันอันตรายน่ะเหรอ ก็นี่ไง ขออนุญาตนะคะ โยยะคุง เอ๊ะ โยยะคุงจ้องมากเกินไปแล้วนะคะอ่ะขอโทษอ้าเป็นอะไรไหมคะนั่นน่ะ พอไหวอยู่ ชายหญิงอาบน้ำด้วยกันสถานการณ์แบบนี้มัน อย่าบอกนะว่า ฉันจะหันกลับไปมองไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะถูหลังให้นะคะ หันหันไป ห้ามหันไป ห้ามหันไป เออ ข้างหน้าก็ไม่ได้เหมือนกัน เธอตั้งใจจะทำอะไรกัน ไม่สิ ตอนนี้ฉันจะต้องมีสมาธิเข้าไว้เพื่อไม่ให้เผลอไปแอบมองเธอ อืมเออขอเสียมารยาทหน่อยนะคะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมฟองมันดูเยอะจังฟะ อ่าอึบอ่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย อยู่ยะคง เออ ใหญ่มากเลยค่ะ ฮะ แผ่นหลังของผู้ชายมันใหญ่ขนาดนี้เลยสินะคะอ่านี่มันอะไร มันคือการทดสอบหรืออะไรสักอย่างนั่นเหรอ มันกว้างมากเลยนะคะ ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน อืม โอเค เสร็จแล้วเหรอ แล้วต่อไปแถวต้นคอขออนุญาตนะคะอ่าอ๋อ ฉันขอโทษ ฉันตกอ้า ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ฉันไม่เห็นอะไรเลย เออจริงๆเหรอคะเออ อย่างนั้นเหรอคะ ถ้างั้น มาต่อกันเถอะค่ะ ไม่เอาแล้ว ไม่เป็นไร ฉันทำคนเดียวได้อ่ะอายแทบตายเลยอ่ะ อยู่ยาคงจะตื่นเต้นเหมือนกับฉันหรือเปล่านะ ไม่ตื่นเต้นเลยสักนิด เออ หลังจากนั้นฉันก็ได้รับการดูแลจากอาโอกิหลายอย่าง ต้องทำผมให้แห้งนะคะ เดี๋ยวเป็นหวัดเอาอ๋อฉันดื่มเองได้ หนักไปหรือเปล่าคะ เอ้ย ยังไงก็ตาม ฉันก็ยังรักษาความเป็นภาพลักษณ์ของผู้ใหญ่ของฉัน ฉันได้ว่าฉันแน่ใจนะว่าฉันทำอยู่ งั้นฉันปิดไฟแล้วนะ ค่ะ อืม สีหน้าไม่พอใจนั่นมันอะไรกันนะ เตียงพื้น ฉันคงจะคิดมากไปเอง นี่ไม่ใช่คิดมากไปเองนี่หวะหวะมีอะไรเหรออาโออีก็มานอนบนเตียงด้วยกันเถอะค่ะ ขอปฏิเสธ ไม่นะ ถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวยูยาคุงก็จะเป็นหวัดเอา แค่หนึ่งคืนเองไม่เป็นอะไรหรอก หากคุณประมาทขึ้นมาแม้แต่หนึ่งคืนคุณก็สามารถป่วยได้นะคะ และถ้าคุณป่วยขึ้นมา มันมีโอกาสสูงที่คุณจะหยุดงานนะคะ เริ่มจนได้ แต่จะให้นอนเตียงเดียวกันมันออกจะอะถ้าแบบนี้ฉันจะเป็นคนนอนพื้นเองค่ะ ดูเหมือนจะไม่ยอมเลยสินะ ฉันจะนอนที่พื้นเองค่ะ เข้าใจแล้วมานอนเตียงเดียวกันเถอะแคบจังก็นี่มันเตียงสำหรับนอนคนเดียวนี่เนาะ อยู่ยาคุงจะขยับมาทางนี้หน่อยก็ได้นะคะ ไม่ไม่เป็นไร หยุดทำเรื่องไร้การป้องกันแบบนั้นสักทีเถอะ แปลก ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วทำไมเธอถึงลุกหนักเกินไปหรือเปล่านะ นี่ทำไมเธอถึงมาถูหลังให้ฉันล่ะ ฉันกังวลค่ะ เอ๊ะ ฉันคิดว่าคุณอาจจะรำคาญที่จู่ๆฉันก็โผล่มา เพราะยูยะคุงใจดีมากๆ ฉันจึงคิดว่าคงจะแค่ดูแลฉันได้อย่างแน่นอน แม้จะเป็นเพียงเล็กน้อย ฉันก็อยากจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณ ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ฉันก็ไม่รู้แล้วว่าจะอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปได้ไหม ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ นี่ฉันมันบ้าจริงๆ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันใช้เวลาทั้งหมดนี้ไปกับเรื่องความกังวลแบบไหน ฉันยังมีความคิดขัดแย้งและโทษตัวเองมากอีกแค่ไหนกัน ฉันขอโทษนะที่ฉันไม่ได้สังเกตเลยนะ มันไม่ใช่ความผิดของยูยะนะคะ เอาอีนี่นะคือที่ของเอาอีแล้วนะ การได้ใช้เวลาอยู่กับเอาอีนะ ได้เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเอาอีแล้วมันทำให้ฉันมีความสุขมากเลยนะ ทั้งทำอาหารและเรื่องบ้านบ้าน ขอแค่เธอไม่หักโหมเกินไปก็พอแล้วล่ะ ยูยะคุง ฉันทำเท่เกินไปหรือเปล่านะ ส่วนเรื่องที่ว่าห้องมันเล็กไปก็ช่วยปล่อยผ่านไปหน่อยนะ เพราะฉันย้ายมาอยู่คนเดียวนะฟึฟเข้าใจแล้วค่ะ ฉันจะลองพยายามเปลี่ยนความคิดดูนะคะ ถึงจะในกระทันหันไม่ได้ก็เถอะ โอ้โอ มานอนกันเถอะนั่นสินะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนในทันทีก็ได้ เพราะฉันเฝ้ามองเธออยู่ ใครมันจะหลับลงฟ้า เอาอีหลับแล้วเหรอ อะฮะตื่นอยู่เหรอ ค่ะ ตาของฉันไม่ยอมหลับเลยค่ะ ช่วยเล่าเรื่องสนุกสนุกจนกว่าฉันจะหลับหน่อยค่ะ ถ้าเรื่องสนุกเกินไปมันก็ไม่หลับพอดีอะสิ จะว่าไปทำไมต้องเป็นฉันล่ะ เธอเริ่มคิดอยากจะแต่งงานกับฉันเพราะอะไรกัน นั่นเป็นเรื่องที่ฉันอยากจะถามเธอก็ได้นะ โยยะคงอยากจะรู้เหรอคะเอ่อเราเรามาเปลี่ยนเรื่องหัวข้อคุยกันดีกว่าเนาะ อยากจะรู้ก็ไม่แปลกหรอกค่ะ เพราะยูยะคุงน่ะทั้งใจดีและพึ่งพาได้สามารถทำอะไรก็ได้ทุกอย่าง ฉันน่ะรักคุณมาเสมอนะคะ จากนั้นฉันก็คิดว่าฉันอยากจะเป็นภรรยาของคนคนนี้จังนะ ฉันรู้สึกแบบนั้นล่ะค่ะ เป็นคุณพี่ชายที่ฉันหลงใหลนะคะ งั้นเหรอ ถึงตอนนี้ฉันจะไม่ค่อยได้ความ แต่ก็จะพยายามนะคะ นั่นสินะ พยายามเข้าละอืม <laughs> พูดตามตรง ฉันในตอนนี้น่ะห่างไกลจากที่เอาอีหลงไหลในอดีตมามาก หรือเรียกได้ว่าเธอค่อนข้างจะหลงไหลฉันมากเกินไป ฉันเป็นผู้ชายที่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่านะ ฉันจะไม่แพ้กับตัวเองในอดีตหรอกนะ อ่ะ รีบนอนกันดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย เอาไปทางนู้นแล้วอะน้องหมีของฉัน เอาคืนมานะ ความทรงจำที่ยังหวนกลับมาคืน ใครสนล่ะ ความผิดของเธอเองนี่นา เล่นตุ๊กตาอยู่ที่นี่น่ะอะเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าล้มอีกแล้ว สมน้ำหน้า ถ้าอยากจะเล่นแล้วก็ไปเล่นที่บ้านซะสิ นั่นสินะ ฮ่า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 นะ หืม เอ๊ะ <laughs> ขอโทษที่รอนะ ขอโทษนะที่เลือกสถานที่ให้รอผิดนะ คงจะนานน่าดูสินะ เอ๊ะอ่าพี่ชายสำเภาเองแหละขอโทษนะ หิวแล้วใช่ไหมล่ะ มื้อเย็นวันนี้เป็นแกงกะหรี่นะ เออเอ๊ะ พี่เองก็หิวเหมือนกัน เพราะอย่างนั้นแหละ พวกนายคงเข้าใจใช่ไหม เออผผมจะกลับแล้วล่ะครับ นี่ครับ ผมก็กลับเหมือนกันครับ โอ้ขอบคุณนะที่ช่วยสนิทกับน้องสาวของฉันด้วยล่ะ ครับ อ่ะ นี่คือว่าอืมเอาอีกไม่มีพี่ชายหรอกนะคะ พี่ชายคือใคร อ่ะ เออ คือจริงสิ นั่นคือคำพูดจากเวทมนต์ยังไงล่ะ เอ๊ะ พี่ชายเป็นผู้ใช้เวทเหรอคะ ใช่แล้วล่ะ มันคือเวทที่จะทำให้หนูไม่โดนรังแกอีกยังไงล่ะ แล้วก็พี่ชายชื่อว่ายูยะนะ ยูยะคุง ขอบคุณที่ช่วยน้องหมีเอาไว้นะคะ เอ๊ะ เออ เจ็บไหมอะนิดหน่อยอ๋อขออนุญาตนะ เวทมนต์ที่ไม่จำเป็นต้องเดิน สูงจัง ใช่ไหมล่ะ จะล้างเท้าแบบนี้เลยก็ได้นะ โอ๊ย มันเจ็บเหรอ ค่ะ นิดหน่อย เอ่อ ถ้างั้น ความเจ็บปวดทุกอย่างจงมาหาฉันอ่าพี่ไม่เป็นอะไร แล้วอาการเจ็บปวดของอาโออิเป็นยังไงบ้างล่ะ คือ อืม หายเจ็บแล้วล่ะค่ะ ฉันเมื่อก่อนเนี่ย อืม เป็นรอยยิ้มที่น่ารักมาก เปล่งประกายมากเลยสินะ เอ๊ะ อาโออิอะ คุณแม่ แม่กลับมาถึงบ้านไม่เห็นลูกอยู่ที่บ้านแม่กังวลมากเลยนะ เอ๊ะ เธอที่อยู่บ้านของอามาเอซังนี่ อยู่ยะคุงยังไงล่ะคะอ่ะสวัสดีครับอาเดทั้งสองคนเล่นอยู่ด้วยกันเหรอจ๊ะ อืม หนูอยากเล่นมากกว่านี้ ได้สิ ส่วนฉันในตอนนี้อะอาโออีกล่องนี้จะเอาไปไว้ที่ไหนเหรอ ไหวหรือเปล่าคะนั่น เออไม่เป็นไรฉันสบายมาก งั้นรบกวนช่วยไปวางไว้บนโต๊ะด้วยนะคะ โอเค ดูมีชีวิตชีวาจัง มีอะไรหรอคะ แค่คิดว่าจะเก็บของทั้งหมดพวกนี้คงจะลำบากแย่นะ นึกถึงตัวเองในตอนนั้นเลย นั่นสินะคะว้าเอ๊ะนอนไม่พอเหรอ เป็นไรไหมเออไม่เป็นไรค่ะฉันแค่เหนื่อยจากการขนย้ายของแค่นั้นเอง ฉันสบายมากค่ะ เรามากินข้าวเที่ยงกันเลยดีไหม ค่ะ งั้นฉันจะรีบเตรียม เอาหน้าเอาหน้า เธอนั่งลงก่อนเธอ เดี๋ยวฉันจะไปซื้อเอง เอ๊ะ ยูยะคุง ไปซะแล้ว กลับมาแล้วล่ะ พวกนี้คือเมนูที่ฉันแนะนำเลยนะ ข้าวที่ร้านสะดวกซื้อนี่มีหลายอย่างจังเลยนะคะ ใช่ไหมล่ะ แต่คุณจะซื้อกินอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะคะ เอ่อ ครับ เดี๋ยวมื้อเย็นฉันจะเป็นคนทำอาหารที่อร่อยไม่แพ้กับพวกนี้ให้กินเองค่ะ อ่ะ จริงสิ เกี่ยวกับเรื่องนั้นอาหารเย็นน่ะ จะ request เอาเหรอคะ ทำไมวันนี้ไม่ไปลองกินที่ร้านอาหารครอบครัวดูล่ะ อ่ะ ร้องไห้เลยเหรอ เออนี่ไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ใช่แบบที่คิดนะแง ข้าจะทำก็ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวก็เตรียมของอีก เรื่องการทำความสะอาดเดี๋ยวฉันจะเป็นคนทำเอง สรุปง่ายๆก็คือมันลำบากใช่ไหมล่ะ โยโยยะคุง หรือว่าคุณเป็นห่วงฉันเรื่องที่ฉันบอกว่าเหนื่อยเหรอคะ อ่ะ ไม่จะว่ายังไงดีล่ะ ฉันคิดว่ามันคงจะดีถ้าเธอได้พักบ้างสักหน่อยนะ เฟ้อเฟ้อสมกับเป็นยูยะคุงจังเลยนะคะ ปกติฉันไม่ได้ไปร้านอาหารครอบครัวดังนั้นตั้งตารอเลยล่ะค่ะ มาจัดของให้เสร็จก่อนมื้อเย็นกันเถอะค่ะ นั่นสินะ ยินดีต้อนรับค่ะ กรุณาเลือกที่นั่งได้ตามใจชอบเลย นั่งตรงไหนดีนะอ่ะเด้โย่เจอกันบ่อยจังเลยนะอ่ะริวมิซัง มาคนเดียวหรอคะ คือว่าเรื่องนั้น จนถึงเมื่อกี้ฉันอยู่กับเพื่อนอยู่หรอกแต่แฟนของเขาโทรมาเธอเลยกลับไปก่อนนะ ทั้งสองคนเพิ่งมาใช่ไหม ถ้าไม่รังเกียจนั่งโต๊ะนี้ก่อนนะ ฉันก็ไม่ติดอะไรหรอกนะ เอาอีกละนั่นสินะคะ ฉันเห็นก็เห็นด้วย อยู่กับยูยะคุงสองคน ทั้งที่อุตส่าห์จะเป็นเดทหน้าที่น่ารักแท้ๆ รู้มิซัง ไม่เป็นอะไรหรอก ก็ที่บ้านก็อยู่กันแค่สองคน เอ๊ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ได้ยินเต็มสองหู อืมเลือกยากจังเลยนะคะ นั่นสินะ ไม่ว่าอันไหนก็น่าอร่อยใกล้จัง ฉันเลือกโดเรียค่ะ อยู่ร้านคุงล่ะคะ ใกล้ไม่ใช่สิฉฉันเอาสเต็ก ระวังอย่ากินมากเกินไปนะคะ อย่าปฏิบัติฉันเหมือนคนแก่สิ ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นซะหน่อยค่ะ นี่ช่วยเล่าเรื่องทั้งสองคนตอนพบกันครั้งแรกให้ฟังหน่อยสิ กระทันหันจังเลยนะคะ ถึงจะพูดไปมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะคะ เมื่อตอนฉันยังเป็นเด็ก เหมือนกับความฝันที่ฉันฝันเมื่อเช้านี้ สิบห้า นาทีต่อมาสเต็กเนื้อมาแล้วค่ะ หลังจากนั้นยูยะคุงก็ปรากฏตัวอย่างกล้าหาญและพูดว่าก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร เด็กพวกนั้นถึงรีบกลับบ้านกันทันทีเลยล่ะค่ะ สามสิบ นาทีต่อมา ตอนนั้นยูยะคุงใช้เวทมนต์มากมายเพื่อทำให้ฉันยิ้มล่ะค่ะ คาเฟ่มาแล้วค่ะโดยเฉพาะอันสุดท้ายที่สุดยอดไปเลยค่ะ แต่พอคิดดูแล้วมันก็แค่การอุ่นเฉยๆเอง ก็พูดสั้นๆก็ประมาณนี้หรอกค่ะ ว้าว สุดยอดไปเลยนะ โอ้ย อายจะตายอยู่แล้ว พี่ชายสุดเท่ในสมัยเมื่อเจ็ดปีก่อนก็ยังเร่าร้อนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมล่ะ เหมือนกับฮีโร่จริงๆมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นคนที่พิเศษมากเลยล่ะค่ะ พิเศษเหรอ เอาอีกรู้จักฉันแค่คนเก่าเท่านั้นเอง มันก็เหมือนกันในตอนนั้นแหละ เพราะฉันในตอนนี้แทบจะไม่รู้จักเอาอีกเลย แต่ก็กล้าพูดว่าจะปกป้องเอาอีกอีกฉันที่ต้องการที่จะสามารถปกป้องได้ นั่นก็เพื่อการนั้น รุมิซัง อืมคือว่านะ เกี่ยวกับเอาอีที่โรงเรียนน่ะ ฉันอยากจะรู้นะ เพื่อการนั้นแล้ว ฉันก็อยากจะรู้เรื่องของเอาอีให้มากกว่านี้